ยังอยู่ที่เรื่องของผ้าไทยนะคะไปกันต่อในเรื่องของการท่องเที่ยวค่ะพี่อุ้ยเคยไปที่อำเภอน้ำพองนะคะบ้านโคกสง่างูจงอาง
อุ้ยได้ยินคำว่างูจงอางนี่คิดดูก่อนครับเขามีอะไรครับ
อ่าเป็นเอ่อในเรื่องของการท่องเที่ยวค่ะไปการเป็นการสัมผัสเรื่องของงูกับคนนะเดี๋ยวไปดูกันค่ะที่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะคะได้ชวนนักท่องเที่ยวค่ะมาสัมผัสวิถีคนกับงูนะคะรวมไปถึงการแสดงโชว์คนชกกับงูค่ะการแสดงหญิงไทยใจเกินร้อยการแสดงเยาวชนเล่นกับงูค่ะที่บ้านโคกสง่าที่หมู่บ้านงูจงอางซึ่งเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์สู่ขวัญงูจงอางค่ะ
อืม
ที่บ้านโคกสง่านะคะที่หมู่ที่หกค่ะอยู่ที่ตำบลทรายมูลอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนายไกรสอนกองฉลาดค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นได้เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนากระบวนการบริหารจัดการชุมชนท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ค่ะกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้นะคะที่นักท่องเที่ยวเนี่ยลงมือปฏิบัติโดยมีส่วนราชการและก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกลุ่มองค์กรภาคีเครือข่ายค่ะด้านการพัฒนาชุมชนและประชาชนนะคะให้ความสนใจร่วมกิจกรรมในครั้งนี้เป็นจำนวนมากค่ะ
โดยโครงการพัฒนากระบวนการบริหารจัดการชุมชนท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ที่นักท่องเที่ยวนะครับลงมือปฏิบัติมีกิจกรรมด้วยกันทั้งหมดสิบกิจกรรมได้แก่ทำยาดมสมุนไพรทำหมากปั่นชิมตำเมี่ยงสมุนไพรทอเสื่อผืนเล็กนะครับทำยาหม่องสมุนไพรชิมยาดองสูตรเด็ดนวดจับเส้นคู่สมุนไพรการเอาตัวรอดจากงูรัดการจับงูมีพิษแล้วก็วิถีคนวิถีชีวิตของคนกับงูนะครับอีกทั้งยังมีกิจกรรมการแสดงส่งเสริมการท่องเที่ยวประกอบด้วยการฟ้อนออนซอนอีสานย้อนตำนานวิถีคนขายยาสมุนไพรกับงูการแสดงโชว์คนชกกับงูการแสดงหญิงไทยใจเกินร้อยการแสดงเยาวชนเล่นกับงูซึ่งทางนี้นะครับเพื่อสนับสนุนการจัดทำโปรแกรมเพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้และรูปแบบกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ที่นักท่องเที่ยวลงมือปฏิบัติในการส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชนรองรับการบริการนักท่องเที่ยวและก็มีการประชาสัมพันธ์ผู้ประกอบการชุมชนและก็ชุมชนท่องเที่ยวเป้าหมายให้เป็นที่รู้จักแก่นักท่องเที่ยวต่อไปครับ
ถือว่าเป็นที่ชื่นชอบของนักนักท่องเที่ยวหลายๆคนนะคะชาวต่างชาติเนี่ยใครที่มาจังหวัดขอนแก่นกับพี่อุ้ยก็ต้องไปหมู่บ้านงูจงอาง
เห็นเขา
ไป
บอกว่ามีกิจกรรมชกกับงู
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะอย่างเห็นที่ในภาพตอนนี้ก็เป็นการชกกับงูนั่นเองอ่า
นะครับของพี่ ของผมต้องขอบายครับชกกับคนผมยังแพ้เลยชกกับงูนี่น่าจะไม่รอด
ไปชมการแสดงกันที่บ้านโคกสง่างูจงอางค่ะที่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นของเรานี่
ครับ ไปดูเขาเรียกว่ามือ professional professional
ค่ะ
ก็ต้องอบอกน้องๆหนูๆไว้นิดนึงนะครับว่าทางพี่ๆที่เขามาแสดงเนี่ย
ค่ะ
คือเขามีการฝึกมาแล้ว
อ่า
ฝึกจนแบบว่าชำนาญแล้วนะครับถึงทำอย่างนี้ได้ถ้าน้องๆหนูๆเห็นเนี่ยถ้าเจอ
ค่ะ
งูให้หนีให้ห่างครับ
ก็อย่าลอกเลียนแบบนะคะอันนี้เป็นความเชี่ยวชาญความชำนาญของที่บ้านโคกสง่าค่ะ
ใช่ ครับ